เราว่าเราไปกินไส้กรอกร้านนั้นไหม เขาเปิดด้วยนะสิ พอดีว่าพี่อยากกินพอดีเลย ปันดาพี่อยากกินไส้กรอกร้านนั้นเลย สวัสดีค่ะคุณนะ ดีจ้าหนู ถ้างั้นหนูขอไส้กรอกสองไม้นะคะราดซอส
เออเดี๋ยวราดให้เอง อย่า เดี๋ยวฉันย่างก่อนแป๊บหนึ่งนะ เออ
ลูกกินให้หมดนะจ๊ะ
แม่ โอ๊ยแม่ หนูปวดท้องไม่ไหวแล้วค่ะ
ไปเข้าห้องน้ำสิจ๊ะลูก
เอ๊ะ แย่แล้ว อาหารเป็นพิษนี่นา แม่ค่ะ ทำไมตอนกินแล้วเนี่ย มันรู้สึกรสชาติมันเปรี้ยวเลยอะเหมือนกัน
คะน้องปันปันกับน้องปันดาเป็นไงบ้างคะ
หมอขอราคาได้ไหมจ๊ะ
ไอ้หมอพูดดีๆหน่อย ฉันฟังภาษาแกไม่รู้เรื่อง
หมอขอราคาได้ไหมจ๊ะ
นี่ทำไมทำกับลูกฉันแบบนี้ ลูกฉันปวดท้องขึ้นมาเลยนะ
รายการฉันขายของสดใหม่ดีๆ มาประจานร้านฉันเฉย ฉันมีอะไรก่อน
แม่รู้เจ็บคอ โอ๊ยฉันไม่ได้ทำ นี่แม่คะอย่ามาทำเสียงสองใส่พวกหนูนะคะ นี่หนูค้นเจอ เอ๊ะ ไส้กรอกหมดอายุนี่
อะไรกัน ฉันผิดอะไร นี่มันร้านไส้กรอกของดิฉันนะ เธอไม่มีสิทธิ์มาทุบพังร้านดิฉันค่ะเอา
ปันปัน หนูคิดว่าร้านนี้แย่ไหมล่ะสีนะ พี่กินแล้วทำไมรสชาติมันเปรี้ยวๆขนาดนี้ล่ะ พี่ปันปันยังบอกเลยว่าไส้กรอกร้านพี่มันหมดอายุแล้ว พี่ไม่เชื่อหนูเลย
การกูทำไส้กรอกแบบสดใหม่เลยนะ มึงอย่ามาประจานร้านกูค่ะอีเด็กนี่
ดูดีกว่าว่าหมดอายุยัง ทำไมหมดอายุเร็วจัง มันประมาณขายเดือนประมาณ 2566 นี่นา โอ้โห นี่โกงกันชัดๆเลย พี่คะทำไมพี่ขายไส้กรอกแล้วพี่ไม่ดูวันเดือนปีเกิดเลยเหรอคะ
กันวะ กูไม่ดูวันเดือนปีเกิด ไม่ดูวันเดือนปีขอโทษด้วยนะ ที่ฉันทำไม่ดีกับเธอเองอ่ะ ขอโทษด้วยนะหนู ขอโทษนะ อย่ามาประจานร้านฉันเลย ขอร้องล่ะ
หนูก็ขอโทษพี่เหมือนกันค่ะที่หนูว่าพี่
อนุญาตนะครับ
เอาเอิมว่ามาเลยอนุญาตเลยค่ะ
ขออนุญาตสืบสวนนะครับ โอ้ my god ทำไมไส้กรอกดูกลิ่นมันเน่าๆจังเลยครับ หนูจ๊ะ หนูกินไส้กรอกร้านนี้เป็นไงบ้างจ๊ะ
มันรู้สึกคันคันคอแล้วก็มันรู้สึกเปรี้ยวๆอะค่ะ มันเหมือนรสชาติมันบูดแบบมันเหม็นเหมือนหมดอายุอะค่ะ ใช่ค่ะ หนูก็กินแล้วว่าทำไมมันรสชาติแบบเปรี้ยว
คุณพี่ทำแบบนี้อะครับ
ว่าหลานฉันได้ไงเนี่ยทำไมร้านเราเป็นอย่างนี้อ่ะ
พี่ช่วยนะครับ
ๆไม่เป็นไรค่ะ หนูรอดกลับมาร้านนี้ให้ได้ค่ะ
ประจานร้านนี้ดีกว่า มัน